ค่ะ วันนี้นะคะมา test งานลูกค้านะคะ มา test เป็นชุดๆไปนะคะ ชุดแรกเลยนะคะ จะเป็นงานตัวยาวปีกแคบนะคะ จะมีตัวแรกคือลำ10 มิลเนาะแล้วก็พวกถัดไปนี้ก็จะเป็นลำ8 มิลนะคะ จุดประสงค์ที่ test นะหนึ่งเลยก็คืออยากให้ลูกค้าได้เห็นงานนะคะสองก็คือมา test ให้ลูกค้าดูวิธีการใช้เนาะส่วนการนำไปใช้ลูกค้าก็ต้องไปฝึกไปซ้อมเอาเองนะคะ ค่ะ สิ่งที่จะได้นะคะลำ10 มิลก่อนเลยลำ10 มิลนะคะ ก็จะได้ยางติดปืนไปแบบนี้นะคะ1เส้นเนาะแล้วก็ลูกดอก1ดอกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูก10 มิลนะคะ ลูกกลม50 ลูกนะคะ ส่วนลำ8 มิลนะคะ ก็จะได้ติดปืนไป1เส้นเหมือนกันยางนะคะ แล้วก็จะได้ลูกดอก1ดอกนะคะ แล้วก็ได้ลูกกลมนะคะ ลูก8มิลนะคะ100 ลูกแบบนี้เลยนะคะ จะได้ไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะเป็นงานตัวยาวนะคะ ปีกแคบลำ10 มิล ค้ำนะคะ ก็ดึงยางเข้าหาตัว ลำ10 มิลนะคะ ใช้ลูก10 มิลลูก10 มิลเขาจะใหญ่หน่อยนะคะ ใส่ลงไป safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกลปลด safe นะคะ มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ทางขวามือนะคะ ตัวที่สองค่ะ เป็นงานตัวยาวนะคะ ปีกแคบลำ8 มิล ค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัว ลำ8 มิลใช้ลูก8 มิลนะคะ ใส่ลงไป safe มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกลปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ตัวนี้เป็นงานตัวที่3นะคะ เป็นตัวยาวปีกแคบลำ8 มิล ค้ำนะคะ ดึงยางเข้าหาตัว จัดยางนิดนึงนะคะ ลำ8 มิลนะคะ ใช้ลูก8 มิลนะคะ ใส่ลงไป safe มือซ้ายกดไปทางขวาลองไกลปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ ค่ะ มาต่องานตัวที่4เลยนะคะ อันนี้เป็นงานตัวที่4นะ เป็นงานตัวยาวปีกแคบลำ8 มิลเหมือนกันนะคะค้ำนะ แล้วก็ดึงยางเข้าหาตัว ลำ8 มิลใช้ลูก8 มิลนะคะ ใส่ลงไป ถ้าลูกเขายังไม่ลงนะ เราต้องพยายามเขี่ยให้เขาลงมาที่ตัวส่งลูกนะคะ ทีนี้ safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกลปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ งานตัวที่ 5 นะคะ เป็นตัวยาวปีกแคบลำ8 มิลนะคะค้ำนะ ดึงยางเข้าหาตัวเรานะคะ จัดยางนิดนึงนะ ลำ8 มิลนะคะ ใช้ลูก 8 มิลใส่ลงไป safe นะคะ มือซ้ายกดไปทางขวา ลองไกปลด safe มือขวากดไปทางซ้ายนะคะ